ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี งวด สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หก ล้านบาท การันตีถูกรางวัลทุกงวดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมผลตอบแทนขั้นต่ำ อันนี้คือขั้นต่ำที่ว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีทางที่จะไม่ได้ คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาท แล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆที่อาจจะฟุกนะครับ ถูกอย่างเช่นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่า สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปดูกันเลย ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย เรามาดูรายละเอียดหลักเกณฑ์ของสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากมีโอกาสถูกรางวัลถึง สอง ปีนะครับ สิทธิ์การถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกัน หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อฝากครบ สอง ปีจะได้รับดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ โดยประมาณร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ สอง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และ สอง พฤษภาคม สองห้า อ่า ของทุกปีนะครับ หยุดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลนะครับ การรับรางวัล โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝาก เผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล การรับเงินนะครับ โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝาก เผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับ หากหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควรที่จะดำเนินการนะครับ หลังวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ สาม ต้องสมัครใช้บริการ My อ่า Mobile Banking นะครับ หรือแอป MyMo สามารถทำรายการฝากถอนนะครับ ผ่านบริการ Mobile Banking MyMo ได้นะครับ สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับ อัยการและประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน สลากครบอายุนะครับ โอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งจำนวน ครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้ง รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองจำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้งนะครับ รางวัลละหนึ่งล้านบาท รางวัลที่สามจำนวนครั้งที่ออกรางวัลห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่จำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบครั้ง รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัลหนึ่งครั้ง รางวัลละ แปดร้อย บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับระยะเวลาการฝากฝาก สอง ปีนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถอนคืนจะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ การออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่หนึ่งของเดือน โดยทำการถ่ายทอดนะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ หรือ เก้า อ่า Facebook Live เก้า เอ็ม ซี โอ ที นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ซื้อ หก ล้านบาทจะได้รับ หกหมื่น หน่วย หกหมื่น หน่วยนั้น จะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย สี่ ตัวเลขละ แปดร้อย บาท จำนวน หก หมายเลข แปดร้อย คูณ หก ก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทต่องวดคูณตลอด ยี่สิบสี่ งวดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับ หนึ่ง หน่วยละ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท คูณ หกหมื่น หน่วยเท่ากับ หกล้านหกหมื่น บาทนะครับ ถูกรางวัลการันตีทุกงวด งวดละ สี่พันแปดร้อย บาท คูณ ยี่สิบสี่ งวดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือรางวัลที่ถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สรุปแล้ว หกล้านหกหมื่น บาท บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เป็น หกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนั่นเอง แยกอัตราดอกเบี้ย หกหมื่น บวกกับรางวัลการันตี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาท นี่คือที่มาของ ผลตอบแทนที่จะได้รับนะครับ อันนี้ต้องซื้อเลขเรียงเท่านั้นนะ ถึงจะถูกนะครับ เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้การซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ หรือสลากต่างๆเนี่ยข้อดีของตัวสลากก็คือ หนึ่ง เงินต้นไม่หายแถมได้อัตราดอกเบี้ย สาม นะครับ ได้ลุ้นรางวัลและมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีบางช่วงที่มีรางวัลที่เพิ่มขึ้นจากรางวัลเดิมนะ อันเนี้ยรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้านบาทนะครับไอในอนาคตมันจะมีเพิ่มขึ้นนะ มีโอกาสถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูนะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ